สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม ROV กันอีกสักรอบหนึ่งนะครับผม วันนี้เรามาเล่นโหมดห้าอีกรอบแล้วนะครับไป คอยจับคู่นะครับทุกคน อ่ามาละ โอเคครับทีมเขามีผู้หญิงด้วยนะครับ นี่ครับตรงนี้เลยสองคนนะ โอเค ตัวที่ผมเลือกวันนี้ก็คือนาตยานะ เอานาตยานะทุกคน เอา เดี๋ยวขอดูเซตก่อนเนาะ โอเค เซตเวทนี่ผมจะจัดเหมือนเหมือนกันเลยเนาะมาวันนี้ผมมาเล่น mage ให้ดูกัน โอเค เรามี carry แล้วเนาะไม่ต้องเอา ยืนยันเลยครับ เล่นตัวนี้แหละ โอเค โอเคครับ เอา เอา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 อะไรไปดี นี่คืออะไรวะ คนในสตันเนาะอัน โอเค เอาอันนี้ก็ได้ เอาอันนี้เนี่ย เออนับถอยหลังนะครับ สาม สอง หนึ่ง สตาร์ทเกม โอเค ก็ ก็สู้ได้อยู่เนาะ สู้ได้ครับ สู้ได้ ดูแล้วสู้ได้เนาะ โอเค ตัวที่เราน่าเป็นห่วงก็คือ นี่กับนี่ แค่นั้นแหละ ที่เราจะโดนมันไม่กี่ทีเราแตกเนี่ย โดยเฉพาะนี่เลย โอเคครับ ของชิ้นแรกที่ผมจะออกก็จะเป็น นี่เลยนะครับ พลัง เอ็ม วี เนาะ พลังเวท เอ็ม วี ใช่ไหม ใช่ พลังเวทต่อ เอ็ม วี นะครับ ผมชอบเล่นเลนกลางอะไปเลนกลางนี่แหละ โอเคครับ ไม่โดน ไม่โดน ผมไปเลนอื่นไม่เป็นอะผมเล่นเป็นแต่เลนกลางเนาะ นี่ไง โอ้ เลือดลด เลือดลดมากเลย นี่ อู้ ผมโดนดึงว่ะทุกคน เฮ้ย ทำไมผมเอา skill นี้มาวะ skill heal เลือดอันเนี้ย ตอนนั้นผมเลือก skill warp แล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ลืมกดเลือกหรือเปล่า ไม่รู้ ไม่รู้ เอ้ย ไอ้นี่มันดึง ดึงโดนด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอเค โอเค มีเพื่อนมาช่วยแล้ว ขอบคุณครับ ไปไหน ไปไหน ไปไหนวะ สตันไม่โดนครับ สตันไม่โดน ฮ่าฮ่า ดึงพลาดแล้วคราวนี้ เอาไงดี โอ้โห ทีมมันมากลางเยอะมากทุกคน โอเค เพื่อนเราก็มาเหมือนกัน นี่ สตันโดน แต่ไม่เต็มเต็มนะ โอ้ย พลาดอีกแล้วครับ เดี๋ยวซานิดโอ้โหเพื่อนเราแตกมากเพื่อนเราแตกเยอะมากเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ดึงเดี๋ยวนี่ดึง กันคลิปก่อนกันคลิปก่อนโอเค มานี่หน่อยดีไหมเพื่อน อ้าวดึงผ้าละดึงผ้าละ นี่ไงดึงผ้าละ เฮ้ยเดี๋ยวมันดึงเดี๋ยวมันดึง โอเคโอเคโอเค โอเคตามจริงผมต้องปล่อยสตันไปก่อนไม่ใช่เหรอเออ อุ้ยเกือบแตกไล่นั่นอ่ะโอ้ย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  โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยเอ้ยเฮ้ยมามาให้ เกือบเกือบแล้วเกือบแล้วกลับป้อมก่อนกลับป้อมก่อน เดี๋ยวนะถ้าผมกลับจะมีใครมากันไหมเนี่ย เดี๋ยวยังไม่กลับยังไม่กลับครับ โอ้ยแต่ไม่กลับผมแตกแต่ไม่กลับผมแตกอุ้ยเกือบดึงโดน เฮ้ยเพื่อนมาเดี๋ยวนะผมกลับป้อมก่อน กันป้อมหน่อยครับกันป้อมหน่อย เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ เฮ้ยทุกคนมันรู้ได้ไงวะ ผมก็ลืมดูว่ะ What the mail เฮ้ยมาได้ไงวะ เชี่ยมึงโปงป่ะเนี่ย มันเห็นผมได้ไงวะผมแอบอยู่ในป่าไม่ใช่หรอ เออ เฮ้ยงงว่ะ ซานิส เราแตกเป็นคิวที่สองของเกมนะครับไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ไม่ได้แตกคิวแรกเนาะ ผมบอกแล้วแตกคิวแรก ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ เป็นเรื่องปกติของผมเออถ้าแตกคิวแรกอะ มาแล้วมาแล้ว เคลียร์คลิปก่อน โอเคครับ เหรียญล่างนัวเลยเหรียญล่างนัวเลย ฉีด ตายไหมตายไหมไม่ตายไม่ตายซ้ำไม่ตายซ้ำอุ้ยไม่โดนไม่งั้นมันแตก นี่ไงนี่ไงแรงเหมือนกันนะเนี่ยของไม่ออกสักชิ้นเลยครับ เออเพื่อเรากลับป้อมแถมเอาเลือดเราไปด้วย เฮ้ยไม่แตกว่ะ เฮ้ยไม่โดนนี่หว่า โอเคโอเค เรามีตัวฮิวเลือดสอง ตัวเนาะไม่เป็นไร อุ้ยโดนแต่ไม่แตกว่ะ เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว แม่งลอยให้ผมมันรู้ด้วยว่าเราอยู่ในป่า นี่ไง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 แตกแตกโอเคหนึ่งคิวแรกของเราครับ ได้อยู่จังหวะนี้ สตันหน่อยสตันหน่อยมันดึงเพื่อนเราไปละ นี่ไง ไปไหนไปไหนอะไปไหนเล่าไปไหนเล่า ผมว่าเลนกลางไม่น่าจะได้เขาป้อมง่ายๆแน่นอนเลยครับผม ดูจากสถานการณ์แล้ว มันกันดีมากเลยอะ โอเคมีตัวมนุษย์ละ นี่ไงเล่นเป็นหรือเปล่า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 แตกสอง เดี๋ยวเดี๋ยวมันดึงผมเดี๋ยวเดี๋ยวมันดึงผมทุกคน หนีก่อนดีครับรออะไรอ่ะหนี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 วงแตกวงแตกแล้ววงแตกแล้วหนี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 โอเคสตันนี้มันโดนสตันเรา โอ้โห เกือบแล้วเราเดี๋ยวแล้วขอที่ดีๆกว่านี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโดนซานิดอีกเออ ต่อไปผมออกเป็นพลังเวทนะครับทุกคน เนาะ ตีเวทนี่ สองร้อยสี่สิบเลยนะครับพลังเวทนี่ ป้อมล่างเหมือนดูแล้ว คลิปน่าจะ ตีแตกนั่นน่ะ ว่าคลิปตีแตกนะ โอเคคลิปมันยิงกันแล้วตัวที่ยิงป้อมมันตายนะ เฮ้ยถ้าเราไปตอนนี้มันแตกนะแต่ไม่น่าจะไปทันคลิปนะครับ คลิปน่าจะตายหมดก่อน เฮ้ยมันไปไหนกันหมดวะ เฮ้ยทุกคนไปไหนกันหมดละ โอเคเห็นหนึ่งตัวเนาะ ชิปหายแล้วไง เอ้ยฉีดว่าวทุกคนเดี๋ยว เฮ้ยไอ้นี้มีตบ ใบไม้กันเหรอ เอาไปแดกซะมึงเอาไปแดกครับ ตายสิอุ้ยไม่ตายอีก โอ้โห แม่งว่าจะตายแล้วไม่งั้นผมได้คิวแล้วเนี่ยเพื่อนเราล้านนะครับทุกคน สงสัยคลิปที่แล้วเราล้านเขาเยอะเกินไปเนอะเนาะ ไม่เป็นไรคลิปที่แล้วสงสัยเราล้านเยอะ โอเคเดี๋ยว คลิปเล่นล่างมีใครไปเคลียร์ไหมเนี่ย เฮ้ยแวนมาแมนมาแล้วแวนมาแล้วแวนมาแล้ว มันจะดึงเราเข้าป้อมไหมเนี่ย เฮ้ยผมแตกแล้วผมแตกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยแตกคิวสอง ดูของกันหน่อยเราได้ของชิ้นแรกแล้วนะทุกคน โอเคเหมือนดูแล้วเหมือนทุกคนจะได้ของชิ้นแรกกันหมดแล้วเนาะ ตอนนี้ผมตีเวททั้งหมด สองพันสามร้อย เอ้ย สองพัน เอ้ยไม่ใช่ สองพันที่อะไรหรอ สองร้อยสามสิบเจ็ดเนาะ โอเค เลือดผม ห้าพัน เลือดพัน ห้าพันแปดร้อย เป็นไรกับอันนี้นักหนาวะ โอเค เคลียร์คลิปก่อน เดี๋ยวสตันโดนคลิป เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย กดผิดแม่งไปกดยกเลิกเฉย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนนะ สักครู่ผม มันสักครู่ผมเปิดอันตีแล้วผมไปกดซ้ำมันจะหยุดยิงเนาะ บ้าจริง แม่งเอ้ย เสียอันตีเปล่าประโยชน์เลย เผลอไปกดอีกซ้ำอะ ตอนแรกผมว่ามันจะกดไม่ติดไง โอเค โอเคครับ รู้สึกว่าเพื่อนเราจะเจอดึงนะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดนว่ะ เฮ้ย แม่งถ้าสตันโดนแตกสองเลยนั่นน่ะ อันตีผมพร้อมละ เดี๋ยวคอย skill นี่โหลดก่อน เคลียร์คลิปก่อนก็ได้วะ มันโผล่มาพอดีเลยทุกคน ฮะ ดึงไม่โดนนะ ดึงไม่โดนนะ เอ้ย ซานิดมา เดี๋ยวขอเลือดก่อน ขอเลือดก่อน อ่ะเพื่อน เพิ่มเลือดให้ โอเค เฮ้ย แม่ง สตันไม่โดน เออ โคตรแรงเลย เยอะ แม่งโคตรแรงว่ะทุกคน โอ้ย หลบทัน หลบทัน โอเค โอเค โดนครับ โดน อุ้ย ซานิดเข้ามา ซานิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห โคตรเอาอ่ะ ซานิดอ่ะ แต่พิกซี่ได้คิวไปฮะทุกคน เฮ้ย เจอลุมว่ะ เจอลุมว่ะ แตกไปหนึ่ง แตกไปหนึ่ง โอเค พวกมันแตกไปหนึ่งแล้ว โอเคครับ เหมือนป้อมของเราจะสูสีกันนะ ยกเว้นป้อมกลางเนาะ ป้อมกลางยังไม่แตกเลยสักป้อมเดียวเนาะ อืม ของยังไม่ได้เลยวะทุกคน ต้องได้ของชิ้นสองชิ้นสามอะ ผมถึงจะตีเขาเขาเข้านะ ตอนนี้พลัง เอ็ม วี ก็จะเก็บครบสิบแล้ว เหลืออีกอันเดียวเอง ไป โอเค ครบแล้ว สิบพอดี มันตันสิบอะตรงเนี้ย เพิ่มพลังชีวิตและพลังเวทเนาะ พิกซี่มาอีกแล้ว เปิดสตันแม่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเล่นก่อน ขอเล่นก่อน เฮ้ย เสียวสันนิดชิบหายเลยทุกคน โอเค เหมือนป้อมหนูแล้ว พวกมันจะเจอหนักกันนะ ป้อมบนอะ เจอคลิปอะ เพื่อนต้นไม้มาแล้วครับ เพื่อนต้นไม้มาแล้ว เจอสตัน เจอสตัน แตก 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 โอเคครับ แตกผม ได้อีกหนึ่งคิว จัดไป เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว แวนมา แวนมา โอ้โห สันติเลยนะมึง นี่ไง โอเค ได้ ได้ ได้ของชิ้นสองแล้ว เฮ้ย ทำไมมันดึงผมคนเดียวเลยวะ ทำไมผมดึงดึงคนเดียวเลยวะทุกคน ผมอยู่ไกลกว่าพวกนั้นอีกอะเออ เอาชิ้นต่อไปผมออกเป็นความเสียหายวงกว้างนะอันนี้เองเนี่ยพลังเวทสองร้อยสี่สิบฟื้นฟูอีกสามสิบนะทุกคน โอเคครับ แตกหมดแล้วเพื่อนเรา เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราเจอดึงเลยเฮ้ยแวนแม่งจะต้องจะจะสับป้อมอย่างเดียวเลยวะ เรามีตัวแทงให้แล้ว เรามีตัวแทงให้แล้ว โอเค แตกไปหนึ่งครับ โอ้ย อืมไอ้นั่นไม่เข้าเลยวะ เฮ้ย สันนี่ตายแล้ว กูมันจะแตก มันจะแตกเพื่อนเอาแม่งตาย โอเค ดีมาก เฮ้ยเฮ้ยป้อมเรามีโอกาส อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเน็ตหลุดเลยน้อง เฮ้ยเฮ้ยป้อมแตกว่ะทุกคน เอาเรื่อง ป้อมกลางแตกแล้ว โอเค ป้อมบนมันเหลืออีกป้อมเดียว แจมว่าแจมแจมว่าแจม สม เอาแล้วครับ เกิดการด่ากันแล้วจังหวะนี้ เนี่ย เมื่อสักครู่นี้ทีมพวกมันพิมพ์มาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทีมผมตอบไปสมเลยนะครับ สงสัยเน็ตหลุดมั้ง โอเคครับ จะแพ้แล้วผ่านไม่ได้นะครับ โอเค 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 ผมไม่เข้าปะทะกับไอ้นั่นตรงๆหรอก อึดกว่าเรานะครับ มันอึดกว่าเราเยอะ skill แรกถ้าผมยิงไม่เข้าผมหนีนะ โอเค โอเค เดี๋ยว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  เฮ้ย รวมกลุ่มหน่อยดิวะ เฮ้ย มาช่วยหน่อยเฮ้ย เออ ไปแทงให้กูสักตัวดิ โอ้โห มันมารวมตรงกลางเต็มเลยวะ โอ้ผมไม่ได้สักคิวเลยว่ะทุกคน อะไรวะ เฮ้ย ผมไม่ได้สักคิวเลย โอเค ได้หนึ่งคิวอยู่ บ่นจังดีเลยผมอะ โอเคครับ ได้อีกหนึ่งคิว คอยคลิปมาแล้วก็ตีป้อมนะจังหวะนี้ เฮ้ย ป้อมแตก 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 โอเค จัดไป คลิปยังเหลือ คลิปยังเหลือ เพิ่มเลือดให้ ตัวไหนไม่มีเลือดเอาไปเลือดไปเลย โอเค ต้องเอาให้มันแตกนะเพื่อน เอาให้มันแตก เอาให้มันแตก โอเค ป้อมกลางแตกแล้วนะครับ จังหวะนี้ โอเคครับ ออกเป็นเปอร์เซ็นต์เวทนะ อย่าจบ อ้าว จบเลยเพื่อน ไม่ต้องไปฟังมันเพื่อน จบแม่งเลย จบแม่งเลย จบเลย จบเลย เกมมาจบที่ป้อม โอ้โห แตกครับ แตกครับ โอเคครับ ชนะครับ เป็นภาพที่สวยงาม ปัง โอ้โห เป็นไงล่ะครับ โอเคครับ เราฆ่าไปห้าตายสี่เนาะ ก็ทีมเราเราตายเยอะสุดแล้วเนาะ ก็ฝั่งนี้ก็ คนนี้ไม่ได้คิวเลยเนาะ เจอเราฆ่าไปประมาณสองรอบมั้ง โอเค เราช่วยเหลือเจ็ดเนาะ อันนี้ก็อะไรเนี่ย สิบจุดสาม เราได้รองจาก เอ็ม วี พี เลยนะครับ จะว่าแจม จะว่าแจม โอเคครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย